อับดุลออดี้ภูมิใจนำเสนอเด็กที่อายุยังไม่ถึง สิบแปด ปี กรุณาปิดคลิปไปได้เลย แล้วก็ระวังเรื่องเสียงให้ดีล่ะ ระวังไว้ด้วย เจอกัน โอเค ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้พบกับเกม Blazing Aries ไปกันเลย ม้าแข็งมาก อืม เป็นยังไงบ้างสาวน้อย อันนี้คือรถที่ฉันรักมากเลยนะ ชื่อกอเลมอ่ะ สบายไหม สบายดีไหม อืม คำถามมันไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่นะ มันก็ไม่ได้สบายทั้งหมดหรอกนะ ฮ่าฮ่าฮ่าก็ใช่อะนะ ว้าว สุดยอดจังเลย อ่า นั่นสุดยอดแล้วเหรอ สถานที่อันนี้มันช่างดีจริงๆแล้ว ทำให้ได้สัมผัสถึงโลกใบนี้ เอ่อ ท้องฟ้าไม่มีสิ้นสุด แล้วก็หญ้าสีเขียวแบบไม่มีจำกัด แบบ infinity นี่คือโลกอย่างนั้นเหรอ พูดได้ของเธอน่ะเจ้าสาวน้อยฮะ ฟังดูเหมือนเธอจะมาที่นี่ครั้งแรกแล้วในโลกแห่งเนี้ย เอาเหมือนเราเป็นคนมาต่างโลกนี้ปะ เกิดใหม่ต่างโลก อืม หยุดก่อน เธอเก็บ เอ่อ สมุนไพรของฉันไป ไม่นะ ฉันจะเอาไปทำยา เราต้องทำตัวเป็นนางเอก ต้องเข้าไปบวก อ๋อ พวกเขาคือริกแอนด์อัลโดงั้นเหรอ ดูเหมือนพวกเขาจะมีปัญหากับยูเรียจังอีกอีกแล้วนะ นี่ ปลาเมื่อกี้ใครปาหินใส่อะไรนะ เฮ้ย พวกแก แกจะมามีปัญหากับสาวน้อยอย่างนั้นเหรอ นะ เธอเป็นใครกัน ฉันไม่เคยเห็นหน้าเธอมาก่อน แกต้องชดใช้ด้วยร่างกายของแก ฉันเปลี่ยนใจแล้ว มากำจัดแม่นี่กันดีกว่า ก็ได้ดิ ฉันจะรับคำท้าแกเอง เอาแล้วนะ ลิส จัดการเธอที่อยู่ตรงหน้านี้ซะ เข้าใจแล้ว ดูเดีย ไป ไปไหนกันฮะ ไม่ไป ปล่อยฉันไปเดี๋ยวนี้นะ มากับฉันเดี๋ยวนี้ ไม่ละมากับฉันแต่วิ่งนำหน้าคืออะไรวะ ฉันจะไม่ปล่อยให้แกรอดไปได้ กด กดที่อะไรฟันวะ โอเค โอ แซด อ่า เดี๋ยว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  เมื่อกี้กดอะไรวะ Rising Ace โหดท่าโคตรเท่ อ๋อ Burning เออเราจะตาย ไม่ ไม่ มุมมองมันไวมากเลย มองไม่ทันว่ากดอะไรบ้าง จบแล้วสินนะ เราเกือบตายนะ มันเอาหัวมาทิ่มหลังแล้วเราหันหลังให้มันทำสร้างอะไรนะ สารเลวแกกล้าได้ยังไง ฮะ รับดีไปซะ แกกล้าได้ยังไง แกกล้าได้ยังไง คงมันด่า เรียบร้อย เออจับกดกดทำไมฮะ นี่พลังบ้าอะไรกันเนี่ยมันแตกต่างจากก่อนหน้านะมันไม่ใช่ไม่น่าใช่คนก่อนหน้า ปล่อยฉันเดี๋ยวนี้เลยนะ หุบปากไปเลย ฉันจะทำให้เธอได้ริบรสริบรสอะไรกันหุบปากไปซะ อย่ามาจับนะ อ่า อ๋อต้องกดให้เป็นจังหวะ ซ้ายขวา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  อึ๊บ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 ไหลซิ่งเอโด อึ๊บไหลซิ่งเอโด เฮ้ยโดนจับอีก ซ้าย เฮ้ยเฮ้ยออกติดโหทางมันตันวะฮึบไหลเบดโดนจับอีก เฮ้ยล้วงอะไรเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ในนี้ไม่มีของเล่นนะไม่ใช่โดเรมอนนะมันล้วงอะไรกัน กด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 เห็นเป็นโดเรมอนหรือไงไปแดก เกือบตาย แก กายกล้าดีแกมาจับร่างกายของฉันฮะ แกต้องชดใช้ อืมมันเห็นเราเป็นโดเรมอนไหมจะล้วงกระเป๋าอะฮะ ลุง เมื่อกี้ถ้าเราแพ้ไปช่องจะบินหรือเปล่าวะ แค่ไม่แพ้ก็เกือบชิบหายแล้วนะ อ่ายูริสวิลเลจหมู่บ้านยูริส อืมเป็นสถานที่ที่น่าอยู่จังเลยนะ ยกเว้นสองตัวเมื่อกี้อยู่มาล้วงอะไรไม่ใช่โดเรมอน เอ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเราเราลืมไปคนเมื่อกี้ไปหรือเปล่า โอเคสามเหลี่ยม Moon Splitter ดาบพระจันทร์ skill อ๋อนี่ไงเมื่อกี้เราแบบไม่รู้ไงตอนกดฟันมันต้องให้กดท่าด้วย vertical spin เออหมุนหมุนแนวแนวตั้งอันนี้ ได้ เอ พี สามหนึ่ง hit อันนี้ห้า hit อันนี้ Burning Blow hit เดียว Jump Slash มีแค่นี้ท่า เฮ้ย เกมดีนะเนี่ย save เป็นไงวะ โอเคเจอที่ save แล้ว อ่า save save ไปก่อนความปลอดภัย เดี๋ยวมันจะเกิดวิธีไม่ร้ายอะไรกับเราว่าทำไมมันมีค่าอะไรวะนะ virgin ด้วยนะเราต้อง virgin ให้ตลอดเกมเนี่ยอันตรายนะ มันมีค่าวัวจงงัวจง virgin อะไรเนี่ย ยัง virgin อยู่นะฮะ ยังเซ็งๆอยู่ฮะยังไม่โดนอะไรทั้งนั้นถ้าโดนโดนไม่ดีเราจะไม่โดนอะไรทั้งนั้น อะไรอะ เปลี่ยน costume ไม่หรอเอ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 ออืมไปไหนอะไม่ไม่บอกเลยเลยอ๋อนั่นไงมี quest อยู่ข้างล่าง กดที่อะไรก็ไม่บอกโอเค สตาร์ทป่ะ Go Adult House Adult House จะรู้ไหมมันอยู่บ้านมันอยู่ไหน Adult House มันอยู่ไหนเราจะรู้ไหม Adult มันชื่อ Adult วะเข้าแม่งเลยแล้วกันอ๋อนี่ร้านขายของ เข้าไปก่อนแล้วกัน อืม เฮ้ยมีกล่องต้องสำรวจได้แซนด์วิช เอาไว้ฟื้นเลือด อ้าวสาวน้อย ถ้าเธอมาหาอาโดล่ะอืมเขาอยู่ในห้องนะนะ ขอบคุณนะลุงช่วยได้มากเลยแหละ ถ้าจะจะตีดาบก็มากับฉัน มันเป็นลุงตีดาบแน่เลยคนเมื่อกี้ ให้คนเมื่อกี้ปะตื่นได้แล้ว ตื่นเดี๋ยวนี้เลยนะ <laughs> แล้วมันเกิดบ้าอะไรขึ้นเนี่ย หวัดดีตอนเช้ายังหลับไม่ตื่นอีกเหรอ บอกกับฉันมาเร็วๆเลย ว่าพวกของแกอีกคนหนึ่งไปไหน เออ ฉันไม่อยากสู้กับเธออีกแล้วนะหุบปากไปเลยรีบบอกฉันมาเร็วๆเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันเกิดอะไรกันขึ้นเนี่ย เอ้ยมันเจ็บนะอย่าอย่าอย่าตีฉันนะ ฉันกำลังเลือดออกอยู่แล้วเนี่ย มันจับตัวผู้หญิงคนนั้นไปมันไปไหนก็ไม่รู้เนี่ย ต้องรีบมา แล้วครั้งสุดท้ายจำอะไรได้จำอะไรได้หรือเปล่า ฉันจำอะไรไม่ได้เลยนะหลังจากนั้นอ่ะมันโดนไอ้นั่นครอบครอบเข้าสิงวะโดนอะไรสักอย่างเข้าสิงผมจะแปลบ้างไม่แปลบ้างแล้วกันตามภาษา ก่อนหน้านั้น มัดมันไว้ก่อน <laughs> เดี๋ยวมันมีปัญหา โอเคเข้าไปดูกันใหม่ดิ เออเด็กดีอะเราอะ อ่ะไปไหนต่อ โอเคไปรังเผาแล้ว มันต้องมีตัวอะไรแน่ๆเลย มาขนาดนี้ โอ้โหโคตรกว้าง เอ่อ เกี่ยวกับมัน มันตอนนี้เราอยู่นอกระยะหมอกการมองเห็นของมัน โอเคอยู่นอกระยะก็เปิดก่อนได้พูดใช่ไหม อืม Starburst Stream Lightning Tornado โคตรเท่ท่า อืม ก็คือถ้าเกิด อยู่นอกระยะเราก็เปิดมันก่อนได้ อืม มันไกลไปวะ ไม่ได้อะ หลบดิจิตอล วอปวอปวอป หลบแบบดิจิตอล นี่แน่ไปแดก ขวามีอะไรสักอย่างไปดูซะหน่อย หนอนี่เอามันไม่มีปุ่มบอกเว้ย อุ้ย โดนฉกโดนฉก เออ มันถึกจังอะ อืมนี่ตัวเชี่ยอะไรวะอืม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  อะไรอ่ะ ใครที่ต้องรู้ไม่ต้องห่วงนะผมสเต็ปดีอะไม่มีทางโดนอะไรอยู่แล้ว impossible ตรงนี้มันที่ฟื้นเลือดดีนะ อ่าอโดเธอกับนายมาสายนะ อืมแน่นอนว่าฉันขโมยอะไรมาจากพ่อค้า เฮ้ยเฮ้ยทำไรเฮ้ยเฮ้ยจะทำไร ขอบคุณสำหรับอาหารอย่ามาจับฉันนะ ใครก็ได้ช่วยด้วย หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ มาแล้ว อืม แกอีกแล้วเหรอ อย่ามาสั่งฉันนะนางสารเลว อยากตายสินะ ไอเอ่อ ไฟสีดำอีกแล้วเหรอ และยูเรียเหมือนกัน แกจะต้องตายโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ฉันจะฆ่าแก ใครจะฆ่าใครฮะอยากตายเหรอครับ ไม่เปิดระเบิดพลัง มาดิครับ กดอะไร X counter โอ้โหยัดเท่ มีท่าเคาน์เตอร์ด้วย ยอมแพ้ซะ แกกล้าดียังไง เอาไปซะพลังแห่งเฟลเปลวเพลิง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  รับไปซะ เบลดแฟต นี่ อือหือท่าโคตรเท่อลังการ หืมเปลวไฟสีแดงน่ะมันส่องสว่าง อย่างกับแสงสว่าง เฟรมสีแดง เหมือนในหนังสือเลย มันยังไม่ตายเหรอโดนขนาดนั้น เป็นอะไรหรือเปล่ามาเจอตัวไหนหรือเปล่าขอบคุณนะฉันปกติฉันสบายดีไม่มีปัญหาอะไร มาเช้านี้อาจจะเป็นเกมสิบแปดบวกแล้วตอนนี้ยังปลอดภัยอยู่ฮะ ยังไม่โดนอะไรทั้งนั้น มีอะไรบางอย่างกำลังมา โอ้ย โอ้ยแมงสาบ โอ้ย บ้าเอ้ย ยูเลียไปหาที่ซ่อนก่อน ปล่อยฉันเองตรงนี้ เข้าใจแล้ว เอาแล้วนะฉันจะทำให้มันหุบปากเอง แล้วโชว์ความกล้าหาญ ไอ้เคาน์เตอร์โคตรเท่ เคาน์เตอร์โอ้ยโอ้โห ไม่โดนนะครับไม่โดนโอ้ยเอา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  เออทำไรทำไร อืมกูเคาน์เตอร์โหกดเร็วไป โอ้โโดดดิ แม่ง เคาน์เตอร์สแลปตัวปึ๊บปึ๊บปึ๊บไซโตเตะ อืมไม่โดนไม่โดน อืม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  อะไรครับ โดนโดนโดน เคาน์เตอร์เด็กโคตรเท่ เคาน์เตอร์เด็กโอ้ยอีเจ๊กดเร็วไป อันน่ะเคาน์เตอร์เด็กอะ อืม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 ทำไม่ตายโอ้โหโคตรเท่เท่จัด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  เท่จัดเท่จัดเท่จัด อืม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  ทำอะไรครับอยู่ด้านนี้ครับ เคาน์เตอร์ฮะ อืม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 เคาน์เตอร์โอ้โหโอ้โห อยู่ด้านนี้ไหมฮะ เคาน์เตอร์เด็กอะไรเงี้ยอัตระอัตระอ๋อ เคาน์เตอร์โคตรเท่โคตรเท่โคตรหล่อโคตรเท่ ไม่โดนนะครับ อืมอืมอืม มาเด็ เคาน์เตอร์ไอ้เอ้ เคาน์เตอร์เอ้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  เอาอีกปะเอาอีกปะ เคาน์เตอร์อุ้ยอุ้ยอุ้ยจะตายเราจะเราจะตาย วิ่งวิ่งกันเคาน์เตอร์แดกอืม อืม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 ใส่ใส่สุดใส่สุด อืม อืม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  ปึ้มปึ้ม อลังการเอ้ย เคาน์เตอร์แดกเอ้ยเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เคาน์เตอร์แดกเอาเอาดิเอาดิเอาดิ โอ้ยตาย ดีนะที่เราแพ้ตัวนี้ เลยยัง virgin อยู่ อือหือ หมุน ตายไปซะ เหนื่อยจริง เธอเป็นอะไรหรือเปล่าเอลิส ฉันสบายดี เพราะว่าฉันแข็งแกร่งมากๆเลยแหละ จับตาดูไว้ให้ดี นี่จะไม่ใช่การโจมตีด้วยดาบ ฮุบอ่าอะไรเนี่ยเจ้าโง่มันอะไรวะ มาทำไมเอ้า ช่วยฉันด้วยฉันยังไม่อยากตายทั้งที่ virgin อยู่อืม เออนั่นมันคู่ต่อสู้ของฉันนะเดี๋ยวก่อน ไอ้บ้าไอ้ลุงเวน เออรีบตามไปเถอะ ไม่มีที่พวกแกหนีแล้ว มันจะไม่เกิดอะไรขึ้นทั้งนั้น Berserk Mode กด A Blazing Art ท่าท่าเยอะเหลือเกิน ไอ้ที่เท่ภาพอลังการในขนาดนี้ Level up เลยทีเดียว Tutorial วิธีใช้ Blazing Arts กด A นะครับ ขณะที่ใช้ Drive Active จบแล้วสินะ เฮ้ยว่าไงลุงโยจิน <laughs> เป็นเป็นอะไรหรือเปล่า ฉันบอกงั้นเหรอ ฉันไม่ได้ virgin สักหน่อย เมื่อกี้เธอนายกำลังพูดตอนวิ่งมานี่นะ อืม ฉันอายุห้าสามแล้วจะ virgin ได้ไงฮะ อะไรกวนตีนจัด ผมว่าเกมนี้ค่อนข้างใช้ได้อยู่นะขณะฉันกำลังรอเธอ ฉันกำลังมองหาสักวันหนึ่งที่ฉันจะได้พบกับเธอ องค์หญิงแห่งเปลวเพลิง